สวัสดีครับ DJ เบิร์ดครับ
DJ คิวครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะฮะก็มาอยู่ด้วยกันให้กับ Seed Workshop ครั้งที่สองนั่นเองตอนสำนักสอนศิลป์นะครับ
ครับผม มาเลยมาเลย
นะ
เลยมาเลย
ที่ร้องเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะวันนี้เนี่ยมีอาจารย์ที่แบบว่าเป็นอาจารย์สุดติสเลยนะครับจากวง Slur นั่นเอง
จริงๆไม่ใช่เจ้าของเพลงนี้
ไม่ใช่เจ้าของเพลงนี้แต่ว่าคนร้องเพลงนี้เนี่ยมามางานนี้ด้วย
แต่ว่าเป็นเพื่อนเพื่อนร่วม ใช่ เพื่อนร่วมวงกันวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์บูบูแห่งวง Slur นะครับมาเป็นวิทยากรนะครับสอนผู้โชคดีทั้ง ยี่สิบ คนด้วยกัน
ถูกต้อง
นะครับกับกิจกรรม seedspace dot n t h ของเรานะครับสำนักสอนศิลป์
นะครับผมเดี๋ยววันนี้เจอกับวง Slur เต็มวงเลยนะครับทั้งพี่เอมพี่เย่พี่เป้แล้วก็อาจารย์บูบูนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศเราจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนนะครับ
ครับ
เจอกระเป๋า แต่ไม่มีแบงค์พันอยู่ในนั้น จะไปภูเขา แต่ไม่มีน้ำมันอยู่ในรถสุดสุดสวยที่สุด ฉุดดวงให้กุดอยู่ๆมาเป็นชุด พร้อมกันทุกวันพุธอยากดูบอลที่
เฮ้ยโอ้โห
ไปนานไปแล้ว
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี SEEDSPACE ครับพวกเราวง Slur ครับผม ก็วันนี้ขอแนะนำตัวนะครับ ผมอาจารย์เป้ครับ สอนวิชารักครับ
ผมอาจารย์บู้ครับพละ
ผมอาจารย์เอมครับ ไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นครับ
ผมเย่ครับ สอนฟิสิกส์ครับ
นี่ เดี๋ยวไปเคลียร์นะครับ
วันนี้เจอกับ วง Slur นะครับ จะแปลงกายมาในมาดของ
อาจารย์หนุ่มรูปหล่อ
อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะ
แล้วก็มาดูนะครับว่าวันนี้เราจะสอนวิชาอะไรบ้างนะครับ จริงๆไม่ใช่มีแค่ศิลปะอย่างเดียว วันนี้เราจะมีเตรียมวิธีการสอนสุดพิเศษมาสำหรับชาว SEEDSPACE โดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็ แล้วก็เป้อะไรเป้อะไร
เป้จะมี โชว์พิเศษครับ คือการวาดรูปนูดของพี่เอ็ม
โลแดง
โรแดง
แดงเลย เลยอย่าแกล้ง
โอเคครับเจอกันนะ
ไปนั่งกลางแดดอยู่นานๆ
จะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัดจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัด
มาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอแซเวแซเว จังเงยจังเงยมาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอ แซเวแซ
ภาษาใครคิดมาจากไหนเหมือนว่าไม่มีความหมายที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้นเองจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัดจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัด
มาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอไปแลนซ์ไปแลนซ์เดวมาเดวมามาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอโอ้พระเจ้าช่วย
ภาษาใครคิดมาจากไหนเหมือนว่าไม่มีความหมา
คนนี้เป็นคนเดียวที่ใช้สีน้ำได้ใกล้เคียงกับสีโปสเตอร์ลงสี
ย ที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมาย
ลง
ไม่ไม่เหนื่อยครับเซนครับอากาศมันร้อนเหลือเกินครับ
มันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้น
อากาศร้อนๆตอนบ่ายๆวันสุดท้ายที่เธอลาไปแล้วแต่ก็ยังเคยยังร้อนไม่ได้หัวใจ
ที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้นเองรักกัน
ถ้าเจอหน้าเต้ใน magazine แนะนำว่าอย่าให้ใช้นะครับผม เพราะว่าจะเป็นมงคล
ซึ่งงานหนังสือที่มีรูปวง Slur มายิ่งไม่ควรได้ยินเสียงมันหรอกครับ
ก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัดจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัด
มาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอ